ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับสหายสายช่างนะครับผมนะ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ พอดีนะครับไปซ่อมเครื่องซักผ้ามานะครับ เจอเครื่องเก่านะครับลูกค้าให้มานะครับ ลูกค้าบอกว่าซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งไปนะครับก็เลย เอามา ทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เราจะเริ่มจากตรงไหนนะครับเช็คยังไงนะครับมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับกล้องมาทางนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นมาตรงโต๊ะทำงานเลยนะครับ เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เอาเครื่องแรกก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเครื่องนี้ก่อนว่าจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก ก่อนอื่นนะครับดูชุดสายดีๆนะครับ มีสายขาดสายอะไรไหมนะครับ จากนั้นก็ เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขึ้นมาอีกตัว มีอยู่ด้วยกัน3ตัวนะครับ ขึ้นมาหมดเลยแล้วกันให้ดู เราจะเสียบปลั๊ก ก็ต้องดูปลั๊กไฟก่อนนะครับ เช็คสายไฟก่อน อันนี้เป็นสายของเครื่องนี้นะครับ สายนี้เป็นของเครื่องนี้นะ เดี๋ยวผมจะเช็คขดลวดก่อนเลยนะครับ ว่าขดลวดทำงานหรือเปล่านะครับ ก็มัลติมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะ ก็ นี่เลยนะครับเปิดไปที่ย่าน วัดความต่อเนื่องนะครับ วัดความต่อเนื่องนะครับเนี่ย แล้วก็ แป๊บหนึ่ง เห็นไหมนะครับ สายนี้เป็นของเครื่องนี้นะครับนี่ครับ ผมก็จะ จี้ให้ดูนะครับอันนี้ต่อเนื่องนะ เดี๋ยวผมเช็คขดลวดแบบนี้ นี่วิธีของผมนะครับนี่ครับ ขดลวดทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับเพื่อนๆว่าจะมีเสียงอะไรหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กเลยนะ มีเสียงดังตืดตืดนะครับเพื่อนๆนะ มีเสียงดังตืดตืดนะครับ แสดงว่าเครื่องนี้ มีสิทธิ์รอดนะครับนี่ครับ เครื่องนี้มีสิทธิ์ใช้ได้นะ ถ้ามีเสียงตืดตืดแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆ ถอดตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ถอดดูชุดใบพัดก่อนนะครับว่า ชุดใบพัดตรงนี้นะ มีอะไรติดหรือเปล่านะครับให้ดูเบื้องต้นนะครับเช็คเบื้องต้นแบบนี้นะ ถอดเลย ทุกเครื่องนะครับผมจะเช็คแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเก่ามาจากไหนนะครับให้เช็คแบบนี้เลยนะครับ ไฟเข้านะครับมีเสียงดังตืดตืดนะครับเหมือนจะหมุนนะครับ เหมือนจะหมุนเลย เอาเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก แล้วก็จะใช้มือหมุนตรงนี้นะ โอ้แน่นๆเลยครับเพื่อนๆมอเตอร์น่าจะ ล็อกแล้วนะครับในแบบนี้นะ เครื่องนี้ ต้องถอดชุดมอเตอร์นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าหมุนมือเปล่าไม่ได้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย หมุนด้วยมือเปล่าไม่ได้เลยนะครับ เรื่องนี้น่าจะ มอเตอร์อืดนะครับหรือไม่ก็ น่าจะ ติดขัด หรือจะไม่น่าจะไหม้นะ เพราะว่า เดี๋ยวดู ชุดขดลวดก่อนนะครับว่าลงกาวไหมนะครับ เช็คแบบนี้นะครับแตะไปที่ขั้วแล้วก็แตะไปที่ทุ่นนะครับ ไม่ลงกาวนะครับเพื่อนๆไม่ลงกาว สายนี้ไม่ลงกาวนะครับเนี่ย แสดงว่า น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยวผมหาคีมล็อกก่อนครับเพื่อนๆ นี่ซ่อมให้ดูเลยนะครับจะเลย ซ่อมให้ดูกันจะไปเลย เนี่ย ใช้คีมหนีบนะครับนี่หมุนครับเพื่อนๆหมุน ดูนะครับติดอะไรนะครับเนี่ย ครับไม่ไปเลยนะครับ เหมือนจะไปแต่ไม่ไปนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับให้ถอดดูชุดฝั่งนี้เลยนะครับ ชุดใบพัดฝั่งนี้นะ อันนี้เป็นเบอร์8นะครับเพื่อนๆเห็นชัดไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ครับเบอร์8ตรงนี้นะฝั่งนี้ ฝั่งเรียกหอยโข่งก็ได้นะครับ ด้วยนะครับ เอาแล้วว่าเอาแล้วว่า ทำงานไม่ถนัดนะครับผม อย่าขาดนะ เวลาไขนะครับให้เพื่อนไขเดินหน้าถอยหลังด้วยนะครับเครื่องเก่า เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับ พอเขาให้ตัวได้ค่อยๆไขออก นะครับ ออกแล้วเนี่ยออกมาแล้วนะครับ เห็นบอเนี่ย มีส่วนอย่างมากเลยนะครับสนิมขึ้นเต็มเลยครับเพื่อน ชุดใบพัด ติดอะไรข้างในหรือเปล่านะ ดูก่อน ติดข้างใน อะไรจะไปติดข้างในนะครับเพื่อนๆ ไม่น่าจะติดนะอ้าวได้แล้วครับเพื่อนๆได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ ลองดูว่าจะหมุนไหมนะ อ้าวทำงานได้ครับเพื่อน เครื่องนี้ใช้ได้นะครับ วิธีตรวจเช็คแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะอีก2เครื่องเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกนะครับ ก็จะ ทำแบบเดียวกันนะครับ ในการ ตรวจเช็คนะครับผมจะทำแบบนี้นะครับ ตรวจเช็คชุดมอเตอร์ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ ค่อยไล่มาตรงนี้นะเนี่ยค่อยไล่มาชุดนี้นะครับ เครื่องนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบคืนกลับไปนะครับผมนะ คลิปนี้ ฝาก เพื่อนๆสหายสายช่างนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับทุกคนทุกท่านนะครับผมนะ คลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ